ครับก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทยและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับวันนี้ก็วันที่ 19 เดือน ตุลาคม 2564 นะครับนะผมมวยหูแฮปปี้มวยไทยก็ มาวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของมวย รายการอมรินทร์ซุปเปอร์ไนท์นะครับอมรินทร์ซุปเปอร์ไนท์ ศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรประจำวันอาทิตย์ที่ 24 ตุลาคม 2564 ซึ่งจะถ่ายทอดทางอมรินทร์ทีวีในเวลา 17 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกานะครับก็อย่าลืมนะครับว่าการวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชก อาจจะ มีผลแพ้ชนะที่แตกต่างกันไปนะครับแต่ว่าเป็นข้อมูลมวยนะเป็นข้อมูลมวยก่อนชก ทรงมวยอะไรต่างๆนะครับที่นักมวยมีทรงมวยแบบไหนก็จะต้องชกกันแบบนั้นมีซ้อมมาแบบไหนก็จะต้องชกไปตามนั้นนะครับเรานักมวยนี่จะเปลี่ยนทรง ไม่ชกตามที่ทีมงาน ฝึกสอนมานี่ก็เป็นเรื่องยากนะครับเพราะฉะนั้นเราพอ สามารถที่จะคาดเดาได้ว่านักมวยแต่ละคนแต่ละคู่จะมี นะก็อย่าลืมนะครับถ้าการวิเคราะห์วิจารณ์มวยของผมทำให้ได้รับประโยชน์นะเข้ามาฟังแล้วได้อะไรกลับไปก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัพลงให้ตลอดนะครับนะ จะลงให้อย่างน้อยสัปดาห์ละ 5-6 คลิป ในช่องมวยที่สำคัญแล้วก็เป็นช่องที่ผม พากให้กับสมาชิกฟังนะครับเพราะว่าการพากมวยของผมนั้นจะเป็นการพากแบบ รู้ทรงนักมวยชี้ตัวเล่นก่อนชกทุกคู่รู้ทรงนักมวยทุกคนนั่นเองนะครับนะก็ขอขอบคุณกำลังใจ ที่ให้กันมาทุกวันนะครับนะเพราะว่าเพื่อที่ผมจะได้ทำผลงานตรงนี้ให้ดียิ่งขึ้นนะครับตื่นตี 3ทำงานทุกวันนะครับนะก็ อาจจะยังไม่เสถียรนะช่วงนี้อาจจะยังไม่เสถียรเพราะว่ามวยเพิ่งจะกลับมาใหม่แต่ว่าเมื่อมวยกลับมาชกได้สักพักก็คิดว่าการชี้ตัวเล่นก็น่าจะเสถียรมั่นคงยิ่งขึ้นนะครับโดยวางเป้าหมายไว้ที่ผิดไม่เกิน1ของแต่ละช่องนะครับก็คือ ผิด1ผิดไม่เกิน1แล้วก็ถูก3ก็อยู่ที่ประมาณ3 ต่อ 1นั่นเองนะครับ ก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่1ครับประจำวันอาทิตย์ที่ 24 ตุลาคม 2564 ถ่ายทอดทาง อมรินทร์ ช่อง 34 เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับคู่ที่1เพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์พบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรสยามจอพัทยานะครับมวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัด108 ปอนด์สำหรับทางด้านของเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะสูงยาว ดูว่าจะใกล้เคียงกันนะอาจจะเป็นรองนิดๆหน่อยๆนะครับนะทรงมวยนี่ฝีมือครบเครื่องและรุกรับได้เก็บการอาวุธของผู้ชกก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในแต่ว่าชกวงนอกเก่งกว่าวงในนะครับนะเป็นมวยที่ชกมวยจุกจิกคู่ชกนี่อาจจะเข้าถึงตัวยากนิดนึงนะประกบในก็ดูว่าจะกดแขนไล่แขนแต่งตัวได้สู้ของในก็ถือว่าทำได้ดีแต่ว่าบางครั้งบางคราวก็มีลงเอวด้วยนะครับทำให้เสียรูปเสียทรงเสียอาการนะก็โดยสรุปโดยรวมว่าทางด้านของฝ่ายแดงจะชกวงนอกเก่งกว่าวงในนะครับข้อมูลทางด้านเทคนิคของเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์ก็ ปัจจุบันนี้ก็อายุ 16 ปีสูง 160 เซนติเมตรนะครับชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วถึง 15 ครั้งเคยแพ้น็อก 1 ครั้งในยกที่ 2 นะครับนะแล้วก็ยังไม่เคยชนะน็อกใครในเวทีเมืองกรุงนะครับเพราะฉะนั้นอาวุธมวยของ ทางด้านเพชรส่องแสงนั้นไม่ได้หนักแรงครับเป็นมวยกินเหลี่ยมกินทรง กินไปเรื่อยครับนะก็ค่อยๆกินค่อยๆเคี้ยวค่อยๆกลืนประมาณนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นการที่จะ หวังน็อกนับก็คงจะเป็นเรื่องยากนะครับแต่ว่ากระดูกมวยเบอร์มวยการผ่านมวยนั้นดีกว่าทางด้านของคู่ชกอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนทางด้านของคู่ชกเพชรสยามจอพัทยานี่ก็เป็นมวยซ้ายนะครับนะรูปร่างก็ดูว่าจะ ดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับนะอาจจะสูงนิดนึงนะทรงมวยนี่ประเภทฝีมือเลยนะฝีมือบูบุญเข่าในรุกรับได้เก็บการอาวุธของคู่ชกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในอาวุธมวยไทยนี่จะหลากหลายมากมายกว่านะครับนะเหลี่ยมตัววงนอกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีเลยแข้งซ้ายแม่นขวาหน้านี่พอใช้ได้นะครับหน้าหมัดศอกก็ออกต่อเนื่องแล้วก็ถีบได้ทั้งแท้ทั้งวัดจังหวะนอกนี่ก็จะออกอาวุธว่องไวเหลี่ยมตัวนี่ก็ดูว่าจะวงในจะดีกว่าด้วยซ้ำไปนะครับนะแต่ว่ากระดูกมวยเบอร์มวยนั้นยังเป็นรองอยู่นะครับนะก็ดูว่า ในเรื่องของเหลี่ยมนะหลักเหลี่ยมต่างๆหรือว่าลูกกดคอลูกแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าก็จะยังเป็นรองมีหมัดมีศอกออกส่วนสู้อันตรายในปกติก็สมองมาดีหัวจิตใจก็ถือว่า 100% ข้อมูลทางด้านเทคนิคของเพชรสยามจอพัทยาปัจจุบันก็อายุ 16 ปีสูง 165 เซนติเมตรนะครับดูว่าจะสูงกว่าเล็กน้อยนะครับนะแล้วก็เคยชกไปที่เมืองกรุงมาก็ประมาณสัก 5 ครั้งชนะน็อก 1 ครั้งในยกที่ 4 นะครับแล้วก็ ไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงนะครับเพราะฉะนั้นกระดูกมวยเบอร์มวยการผ่านมวยนี่จะ เป็นรองนะเป็นรองทางด้านของเพชรส่องแสงนะครับก็เวทพิกัดน้ำหนักก็คงจะใกล้เคียงกันนะครับนะคู่นี้นี่ก็คงจะคู่ขี้สูสีพลิกไปมาครับต้นต้นนี่ดูว่าทางด้านของเพชรส่องแสงจะต้องออกนำก่อนเพราะว่าเป็นมวยฝีมือวงนอกเก่งกว่านะครับถ้าทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะชนะได้จะต้องพลิกชนะแซงปลายประเภทเข่าในปล้ำฟัดปล้ำตีไปเรื่อยนะครับทำให้ทางด้านของเพชรส่องแสงก็อ่อนระโหยโรยแรงไปนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่ามายืนคุยชวนคุยกัน มองตากันไปมานี่ผมดูว่า เพชรส่องแสงน่าจะไปก่อนนะครับนะเมื่อพิจารณา ทุกประเด็นแล้วก็ยังให้ไปที่ทางด้านของเพชรส่องแสงครับมีสัดส่วนที่จะมีโอกาสชนะในนัดนี้อยู่ที่ 60% และชี้ตัวเล่นณเวลานี้ก็ยังชอบไปที่ทางด้านของเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์นะครับ คู่ที่2ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดง พยัคฆ์แดนเหนือ เดชเพชรสิงห์ทองพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเดชพิชัยนาวีอันดามันนะครับสำหรับทางด้านของ พยัคฆ์แดนเหนือ เดชเพชรสีทองก็ เป็นมวยขวาครับรูปร่างเนื้อก็สูงยาวดูว่าจะได้ลอยนะครับนะทรงมวยก็ฝีมือ ครบเครื่องนะครับลุกรับได้เก็บการอาวุธของคู่ชกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในอาวุธมวยไทยนี่จะหลากหลายด้วยนะครับนะอาวุธมวยหลักๆนี่แข้งขวาแม่นซ้ายหน้านี่จัดจ้านมากๆเลยครับนะเดินมวยนี่ เรียกว่าเป็นมวยมีเชิงนะเป็นมวยมีเชิง เดินมวยนี่ดุดันขยันออกอาวุธแล้วก็เป็นมวยที่อาวุธมวยนี่หนักแรงทุกลูกแข็งแกร่งแข็งแรงนะหมัดศอกก็ดูว่าจะออกอันตรายครับนะถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเหลี่ยมตัวนอกในก็ดูว่าจะเหลือร้ายนะครับนะเป็นมวยที่ต้องบอกว่าชกยากนะครับคู่ชกนี่จะชกยากเลยนะมีทั้งนอกมีทั้งในก็ถือว่าเก่งพอกันนะครับนะก็ดูว่าเหลี่ยมตัวหรือว่าลูกหักล้มเททิ้งนี่ก็ถือว่าทำได้ดีมีหมัดมีศอกออกสวนสู้อันตรายครับแต่ตัวสมองมวยดีหัวจิตใจก็ถือว่า 100% ถ้าทรหดนี่ต้องถือว่าเป็นเลิศเลยทีเดียว ส่วนข้อมูลทางด้านเทคนิคของ พยัคฆ์แดนเหนือเดชเพชรสีทองนี้ก็ปัจจุบันอายุ 17 ปีสูง 165 เซนติเมตรจากจังหวัดอุบลชกเวทีเมืองกรุงมาแล้ว 15 ครั้งชนะน็อก คู่ชก 1 ครั้งในยกที่ 4 แล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนะครับล่าสุดนี้ก็ผลงานดีครับในชนะรวดมา 4 ไฟต์ติดต่อกันแล้วนะครับ ส่วนทางด้านของคู่ชกฝ่ายน้ำเงินเดชพิชัยนาวีอันดามันก็เป็นมวยซ้ายนะครับนะรูปร่างนี่จะสูงยาวใกล้เคียงกันครับนะเป็นนักมวยรุ่นพี่ครับนะส่งมวยในประเภทฝีมือบูบุญเข่าในอาวุธมวยไทยก็ครบเครื่องเช่นกันนะเหลี่ยมตัวดีแล้วก็มีศอกนะมีศอกที่อันตรายมากๆด้วยนะครับนะแข้งซ้ายนี่จัดจ้านหนักแรงแม่นยำเลยแข้งขวาหน้าออกได้ดีหมัดหนักต่อยแม่นแล้วก็มีศอกที่อันตรายถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาการชกนี่จะจุกจิกนะคู่ชกนี่ก็ดูว่าจะเข้าถึงตัวยากเช่นกันประกบในก็กดแขนและแขนแต่ด้วยน้ำสู้เขาแด้งสู้เขาในก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะกดแขนแม่คู่ชกขึ้นคอนี่จะเก่งมากแล้วก็ คอยดักคอยสวนด้วยหมัดด้วยศอกนะ คู่ต่อสู้โดนเข้าไปก็อาจจะเสียรูปเสียทรงเสียอาการนะครับ แล้วก็มักจะเป็นฝ่ายพลิกชนะไปในยกท้ายๆได้ตลอดเลย ข้อมูลทางด้านเทคนิคของเดชพิชัยนาเวียดาบันก็ชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วก็ประมาณสัก 25 ครั้ง เคยชนะน็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุง 9 ครั้งเป็นการชนะน็อกในยกที่ 4 มากที่สุดก็คือทางด้านของเดชพิชัยในจับพลิกชนะในยกที่ 4 ประจำนะครับแล้วก็เคยแพ้น็อกในเวทีเมืองกรุง 3 ครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่ 3 ทั้ง 3 ครั้งด้วยนะครับเมื่อก่อนเดชพิชัยนี่ก็จะมาชกอยู่ช่อง 7 ประจำนะแต่ว่าตอนนี้นี่ปัจจุบันนี้อายุ 22 23 แล้วนะครับเนื่องจากว่ากำลังรับใช้ชาตินะครับเป็นทหารเรือรับใช้ชาติอยู่นะครับนะชกล่าสุดก็ 111 ปอนด์นะเที่ยวนี้นี่ก็ชกที่พิกัด 111 ปอนด์เช่นกันก็ถือว่าเป็นน้ำหนักเก่งเลยนะครับ มวยคู่นี้ก็ทางมวยก็น่าจะเป็น ทางด้านของพยัคฆ์แดนเหนือนี่ออกนำก่อนนะครับนะถ้าเกิดว่าทางด้านของเดชพิชัยจะพลิกชนะได้ก็ต้องพลิกในยกที่4นะครับเพราะว่า3ยกนี้ผมดูว่าสู้ความไวของทางด้านพยัคฆ์แดนเหนือไม่ทันนะยังไงก็เข้ามวยที่ออกนำก่อนมวยระบบปิดนะครับมวยระบบปิดเข้าก่อนออกตัวได้ก่อนจะได้เปรียบนะครับนะก็ ให้สัดส่วนทางด้านของพยัคฆ์แดนเหนือจะชนะในนัดนี้อยู่ที่ 60% ชี้ตัวเล่นณขณะนี้ก็ยังชอบไปที่ทางด้านของ พยัคฆ์แดนเหนือเดชเพชรสีทอง ดูว่าน่าจะเบียดเอาชนะไปได้ในยกท้ายๆนะครับ คู่ที่3ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงยอดบัวงามไดมอนด์98พบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน หยกเงินเดชเพชรสีทองนะครับมวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัด112ปอนด์สำหรับทางด้านของ ยอดบัวงามก็เป็นดาวดังช่อง7นะเป็นอดีตแชมป์ช่อง7ด้วยนะครับนะก็เป็นมวยขวารูปร่างเนี่ยสูงยาวใกล้เคียงกันเลยนะทรงมวยนี่ประเภทครบเครื่องนะครบเครื่องตั้งรับก็ได้ คอย ถีบคอยเย็บบุญหมุนวนไปอยู่ข้างเชือกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีจังหวะที่จะเดินมวยดุดันก็ดุดันขยันออกอาวุธก็ขยันก็ดูว่าจะเป็นมวยที่เก่งในยกที่4นะครับนะต้นๆก็คงจะ ชกส่องตั้งรับจับทางดึงบังตั้งโต้ไปเรื่อยนะครับแล้วก็ค่อยๆกินเหลี่ยมกินซองแต่พอยกที่4นี่ออกมาได้ชุดเดียวนี่ก็ดูว่าน่าจะผ่านได้หรือไม่ได้ก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับข้อมูลทางด้านเทคนิคของยอดบัวงามเดมอนก็8ปัจจุบันก็อายุ17ปีสูง170เซนติเมตรจากจังหวัดสงขลานะครับนะน้ำหนักล่าสุดที่ชกเมื่อวันที่11ก่อนสงกรานต์นะครับนะก่อนสงกรานต์ปีนี้นี่อยู่ที่106ปอนด์แต่ว่ามวยหยุดไปนานครับกลับมาชกครั้งใหม่นัดใหม่หลังจากที่มวยกลับมาชกได้ก็ชกพิกัด112ปอนด์เนื่องจากว่าตัวนักมวยสูงกว่าสูงใหญ่ขึ้นนะครับนะก็ชกเวทีเมืองกรุงมาก็ประมาณ20ครั้งเคยชนะน็อกคู่ชก3ครั้งนะครับนะก็ชนะน็อกในยกที่4นะครับนะส่วนมากจะชนะน็อกในยกที่เพราะว่าเป็นมวยที่เก่งในยกที่4นะครับ ส่วนทางด้านของหยกเงินเดชเพชรสีทองนะครับหยกเงินก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างจะสูงยาวใกล้เคียงกันทรงมวยก็ฝีมือครบเครื่องนะ รุกรับได้เก็บการอาวุธของคู่ชกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกมวยจุกจิกคู่ชกก็จะเข้าถึงตัวยากเช่นกันมวยคู่นี้ก็อาจจะมีทรงมวยใกล้เคียงกันครับนะลักษณะคล้ายๆกันก็คงจะกินเหลี่ยมกินทรงชิงไหวชิงพริบกันไปตลอดเวลาราคานี่ก็คงจะพลิกไปพลิกมานะครับนะแต่ว่า มวยคู่นี้นี่มันจะไปวัดกันที่ยกที่4นะครับนะ3ยกก็คงจะต้องใจเย็นเล่นช้ากันนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของพยัคฆ์แดนเหนือในปัจจุบันนี้ก็อายุ18ปีสูง170คือสูงเท่ากันนะก็เป็นเจ้าถิ่นด้วยนะครับนะจากจังหวัด บุรีรัมย์นะบุรีรัมย์ก็ดูว่า ในเมื่อเป็นเจ้าถิ่นหน้าเสือน่าจะดีกว่านะครับนายชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วก็ประมาณสัก 25 ครั้งเคยชนะน็อกคู่ชก 6 ครั้งเป็นการชนะน็อกในยกที่ 3 มากที่สุดด้วยและเคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชก 2 ครั้งในเวทีเมืองกรุงนะครับนั่นก็คือแพ้น็อกในยกที่ 1 และยกที่ 2 นะครับเพราะฉะนั้นมวยคู่นี้นี่ผมเชื่อว่าน่าจะยืนระยะกันครบ 5 ยกนะครับแล้วก็ราคาก็คงจะพลิกไปพลิกมาตลอดเกมนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับ ผมยังเชื่อมั่นนะครับในเรื่องของ สมองมวยนะในเรื่องของสมองมวยแล้วก็ในเรื่องของความแข็งแกร่งแข็งแรงของทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน ฝ่ายแดงนะครับในยอดบัวงามไดมอนด์98นะครับดูว่าน่าจะเบียดเอาชนะไปได้ในยกท้ายๆนะครับเพราะว่าเป็นมวยที่ใจเย็นจริงๆครับนะไปเร่งยก4ยกเดียวนี่ดูว่าการออกอาวุธอะไรต่างๆนี่น่าจะไปวัดกันที่ยก4เลยและผมเชื่อว่าน่าจะเบียดเอาชนะไปได้ด้วยนะครับให้สัดส่วนทางด้านของยอดบัวงามจะชนะนัดนี้อยู่ที่ 55% นะครับคู่ขี้สูสีมากๆนะครับชี้ตัวเล่นณเวลานี้ก็ยังชอบไปที่ทางด้านของยอดบัวงามไดมอนด์98นะครับ คู่ที่4ครับเป็นคู่เอกของรายการในวันนี้ก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดง ยอดบัวงามไดมอนด์98พบกับทางด้านฝ่ายแดงเมืองสยามครูต้อมบัวขาวพบกับเทพทักษิณสสอนสิงห์นะครับมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัด122 ปอนด์สำหรับทางด้านของมวยเมืองสยามก็เป็นมวยซ้ายนะครับรูปร่างนี้ก็ดูว่าจะสูงยาวใกล้เคียงกันนะทรงมวยนี่ฝีมือครบเครื่องเลยนะเก็บกันอาวุธของคู่ชกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีชกวงนอกเก่งกว่าวงในแล้วก็อาวุธมวยไทยนี่หนักแรงแม่นยำหวังผลได้ทุกลูกด้วยนะครับก็แข้งซ้ายนี่เตะได้จัดจ้านหนักแรงครับแข้งขวาหน้าก็ถือว่าพอใช้ได้นะหมัดหนักต่อยแม่นแล้วก็มีศอกที่อันตรายครับเตะขาเจาะยางขว้างจอกต่อยหมัดฟันศอกลุ้นหล่นหลับนับน็อกได้ก่อนนะก็ดูว่าถ้าเข้าก่อนก็ย่อมได้เปรียบนะครับนะโดยเฉพาะลูกศอกนี่อันตรายสุดๆนะครับแต่ว่าวงในนี่จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะถ้าเกิดว่า ประกอบในนี่ผมดูว่าเป็นรองนะจังหวะ กดแขนไล่แขนแต่งตัวนี่ก็ดูว่าจะช้ากว่าน่าจะโดนคู่ชกรูดนะน่าจะโดนคู่ชกรวบแล้วก็รูดไว้ ติดลำตัวก็คงจะแก้ไขลำบากแต่ถ้าเกิดว่า วงไม่สู้วงในนี่สู้วงนอกนี่ผมดูว่าทางด้านของเมืองสยามก็ดูว่าจะได้เปรียบนิดๆนะครับ ข้อมูลมวยทางด้านเทคนิคของเมืองสยามครูต้อมบัวขาวปัจจุบันอายุ 23 ปีสูง 170 เซนติเมตรจาก101นะครับชกเวทีเมืองกรุงมาแล้ว 15 ครั้งเคยชนะน็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุงถึง 7 ครั้งเป็นการชนะน็อกในยกที่ 2 มากที่สุดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเข้าเมืองสยามก่อนมีโอกาสที่จะกินเต็มได้ก่อนหรือว่าออกตัวได้ก่อนนะครับแล้วก็ทางด้านของเมืองสยามยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงด้วยนะครับผมเชื่อว่าการชกนัดนี้เมืองสยามน่าจะยืนระยะครบ 5 ยกนะครับ ส่วนทางด้านของผู้ชกเทพทักษิณสสอนสิงห์นี่ก็ เป็นมวยขวานะครับนะเป็นมวยขวา ทรงมวยก็ประเภทฝีมือบูบุญเข่าในลุกรับได้เก็บการอาวุธของคู่ชกนี่ก็ถือว่าจะทำได้ดีนะก็ต้องบอกว่าช่วงหลังนี้ครบเครื่องขึ้นนะครับมีทั้งนอกมีทั้งในเลยเมื่อก่อนนี้จะในเก่งกว่าแต่ปัจจุบันนี้ เก๋าเกมมากขึ้นนะครับนะก็เลยชกวงนอกก็เก่งด้วยนะครับนะก็แข้งขวาแม่นซ้ายหน้าออกได้ดีหมัดศอกก็ดูออกอันตรายนะครับนะแล้วก็ลูกทีมนี่จัดจ้านเลยจังหวะนอกนี่จะว่องไวเหลี่ยมหักล้มเซตติ้งดูว่าจะเก่งกว่าเล็กน้อยนะครับนะ วงนอกนะครับเดินเป็นมวยที่กาดมวยสวยนะกาดมวยป้องกันหมัดศอกเป็นอย่างดีนะครับเดี๋ยวถ้าคู่นี้ขึ้นชกคุณชกแล้วก็ให้สังเกตดูที่ลักษณะการกาดมวยของทางด้านเทพทักษิณด้วยนะครับนะเป็นลักษณะการกาดมวยเพื่อป้องกันหมัดศอกโดยเฉพาะผมเชื่อว่าทางด้านของเมืองสยามน่าจะต่อยหมัดฟันศอก ลำบากนะครับนะที่จะโดนจุดโฟกัสของทางด้าน เทพทักษิณได้นะครับเพราะว่าอากาศมวยสวยงามจริงๆนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่ามีการปล้ำรัดมันตีวงในนี่ผมดูว่าจังหวะในของทางด้านเทพทักษิณจะดูดีกว่านะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของเทพทักษิณส.สอนสิงห์นี่ก็ชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วก็ประมาณสัก50ครั้งซึ่งแตกต่างไปจากทางด้านของฝ่ายแดงที่ชกเวทีเมืองกรุงเพียง15ครั้งเท่านั้นนะครับนะแล้วก็ทางด้านของเทพทักษิณเคยแพ้น็อก2ครั้งในยกที่3ยกที่4แล้วก็ยังไม่เคยชนะน็อกใครด้วยนะครับอายุ24ปีสูง172เซนติเมตรก็ดูว่าจะได้ลอยด้วยซ้ำนะครับนะก็ชกครั้งล่าสุดก็122ปอนด์ก็ถือว่าน้ำหนักนี้เป็นน้ำหนักที่เก่งของทั้งคู่เลยนะครับเมื่อพิจารณา ในทุกประเด็นแล้วผมเชื่อว่ามวยคู่นี้ยืนระยะกันครบ5ยกเพราะฉะนั้นระยะปลายๆนะระยะปลายๆผมรู้ว่าทางด้านของเทพทักษิณส.สอนสิงห์จะได้เปรียบเนื่องจากว่า กระดูกมวยโบมวยการผ่านมวยนั้นดีกว่าเยอะนะครับนะเป็นนักมวย ที่มีค่าตัวถึงแสนกว่าบาทนะครับนะถึงแสนกว่าบาทตอนนี้ก็ถือว่า มาชกลดโหลดลดชั้นกันพอสมควรนะครับนะถ้าไม่แตกนะครับนะถ้าไม่แตกแบบฟ้าผ่านี่ผมดูว่ากินเทพทักษิณยากนะครับนะก็พิจารณาสัดส่วนแล้วก็ดูว่าทางด้านของเทพทักษิณมีโอกาสที่จะชนะในอัตราสัดส่วนที่ 60% นะครับชี้ตัวเล่นณขณะนี้ก็ยังชอบไปที่ทางด้านของเทพทักษิณส.สอนสิงห์นะครับก็ครบถ้วนกันทั้ง4คู่นะครับสำหรับรายการวันอาทิตย์นะครับในช่องอมรินทร์ ถือว่าเป็นการพากย์ช่องสุดท้ายของในแต่ละสัปดาห์นะครับตอนนี้นะครับนะก็จะพากย์จบวันอาทิตย์นี้ผมก็จะพากย์ตั้งแต่เวลา 11:45 น.ไปจนจบเวลา 19 นาฬิกาเลยนะครับนะก็ถือว่าพากย์กันยาวๆไป3ช่องส่วนวันเสาร์จะไม่มีของช่อง3ช่อง3จะไม่มีนะครับนะที่เหลือก็เดี๋ยวตัวพากย์กันตามปกติผมก็จะพากย์วันศุกร์ของช่อง True ให้ด้วยนะครับนะสำหรับท่านใดยังไม่มีตัวช่วยนะครับนะอยากได้ตัวช่วยข้อมูลมวยเน้นๆชี้ตัวเล่นก่อนชกรู้ทรงนักมวยทุกคู่นะครับนะก็ มวยหูเดือนละ 1,000 บาทรายเสียงเดือนละ400 บาทสมัครผ่าน ID Line Happy Ball 2016 การันตีว่าเมื่อเป็นสมาชิกแล้วก็จะได้รับการดูแลอย่างดีที่สุดนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ